สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงเผ็ดไก่แบบอีสานนะคะ ใส่ฟักทองอร่อยๆ วัตถุดิบของเราก็จะมีไก่เนื้อไก่นะคะ มีเลือด มีฟักทอง ฟักทองแก่แล้วก็มีพริกแกง มีใบแมงลัก มีใบมะกรูด มีพริกแดงพริกเหลือง มีน้ำปลาร้า มีเกลือ มีผงชูรสค่ะ เราจะเริ่มจากการผัดพริกแกงของเรากับน้ำมันให้หอม จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้ไก่มันตึงๆนะคะ และมันก็เข้ากันดีกับพริกแกง จะทำให้พริกแกงของเราสีสวย จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือชูรส แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ พอเติมน้ำลงไปก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่เลือดลงไปค่ะ ปล่อยให้เดือดนะคะ พอเดือดเราก็ใส่ฟักทองลงไป คนสักเล็กน้อยแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาเราแกงฟักทองอย่าแกงให้เละมากค่ะ ฟักทองใส่ไปสักประมาณ 5 นาทีฟักทองของเราก็จะสุกนะคะ สุกแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ อย่าให้สุกมากกว่านี้นะคะ ถ้าสุกมากกว่านี้จะทำให้น้ำมันข้นเกินไปแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ จะเละๆไม่น่าทานนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ ชิมรสดูก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบแมงลัก แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ คนให้ผักมันโดนน้ำร้อน จากนั้นก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ อร่อยมากๆ แล้วก็ได้สุขภาพไม่มีกะทิค่ะ แล้วก็ฟักทองก็มีประโยชน์มากๆ ลองไปทำกันดูค่ะ